กลับเข้ามาก่อนที่จะไปดูราคาสินค้ามาดูกันว่าเราเที่ยวด้วยกันเขาบอกว่าคุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ยเผยความคืบหน้านะครับ ประชาชนให้ความสนใจ
ค่ะ
มีกระแสตอบรับที่ดีลงทะเบียนเพื่อใช้บริการช่วงเดือนกรกฎาคมที่มีวันหยุดยาวติดต่อกันและท่านนายกก็ได้ติดตามการดำเนินโครงการมาโดยตลอดนะครับส่วนรายละเอียดคุณผู้ชมคงรู้อยู่แล้วใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ รอบนี้ 1,500,000 สิทธิ์นะ 1,500,000 สิทธิ์เพราะฉะนั้นรีบลงทะเบียนกันซะน้องอามลงยัง
ลงไปแล้วค่ะ
จองยังจองแล้ว
ยังไม่ได้จอง ตอนนี้ยังไม่จอง
ยังไม่จองนะ
เพราะว่าก็จะไปดูอยู่เหมือนกันว่ามันผูกพันกับตั๋วเครื่องบินด้วย ห้องพักด้วย
ฮะ
ได้ gift voucher ด้วยค่ะ
ครับ ครับนะครับแต่ถ้าจะไปกาญจนบุรีถ้าจะไปกาญจนบุรี แล้ว เดินทางข้ามขึ้นไปโดยใช้แพขนานยนต์
นี่นะคะ
มีข่าวดีจะเรียนให้ทราบว่าราคาขึ้นนะฮะ
ข่าวดีเพราะว่าราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นไงคะผู้ประกอบการก็เลยขึ้นราคานะคะ
ครับนะครับ
อันนี้อยู่ที่บริเวณที่ข้ามฝั่งข้ามทะเลสาบเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ
เขาเรียกท่าแพห้วยแม่ขมิ้น
ค่ะ
นะครับ
ตรงอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญนี่แหละค่ะ
ฮะ
ต้องปรับนะคะ จากเดิมที่ไปเนี่ยคันละ 250 บาทเป็น 300 บาทนะคะ กรณีที่ใช้บริการจำนวน 2 คันขึ้นไป แต่ว่าค่าบริการจากคันละ 300 บาทเป็น 400 บาท คือราคาจ้างเหมานะคะ
คือไปคันเดียว
ไปคันเดียว 400 บาทเลยค่ะ ส่วนรถจักรยานยนต์ค่าบริการเนี่ยคิดคันละ 50 บาทแนวเดิมไม่มีการปรับราคาค่ะ
ฮะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าต้องไปนั่นแหละเพราะถ้าคุณไม่ตัดตรงนี้ไปนะ
ค่ะ
คุณจะต้องขับรถอ้อมเขาไม่ไกลฮะ
นั่นแหละ
คุณจะต้องขับรถอ้อมเขาเนี่ยจากฝั่งนี้ไปภูเขาฝั่งนู้นที่เห็นลิบๆนั่นน่ะ
กี่กิโลไม่ไกลอะค่ะ
130 กิโลฮะ
งั้นยอมเสีย 300 บาท
ทุกคนเสียหมดฮะ130 กิโลฮะเสียทั้งค่าน้ำมันเสียทั้งค่าเดิน เวลาเดินทางเอาไปฟังเขาหน่อยไปฟังเขาหน่อย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเป็นไงมั่งในแต่ละวันเยอะไหมครับ
มันก็ไม่เยอะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราเก็บ รถคันเท่าไหร่ครับ
คันละ300ตอนนี้คันเดียว400 น้ำมันมันแพงขึ้น
อ๋อ น้ำมันแพงขึ้นแล้วลูกค้าบ่นไหมครับ
มันก็เขาก็ไม่บ่นครับเขาก็
อืม
ว่าน้ำมันมันแพงอ่ะ
ครับสมมติถ้าไม่ได้ข้ามเท้งเนี่ยเวลาจะวิ่งอ้อมเนี่ยมันไกลไหมครับลุง
ก็100ถ้าไปศรีสวัสดิ์ก็110 โลอ่ะ
110 กิโลแล้วต้องวนกลับมาใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าไปทางแท้งนี่ประมาณ10 กว่าโล
ปัจจุบันเนี่ยวันหนึ่งรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
บางทีก็ได้ 3,000 บางทีก็1,000 กว่าบาท
ครับก็เป็นรายได้
ไม่เกิน 3,000 น่ะ
ครับก็เป็นรายได้ที่อยู่ได้เนาะ
อ่ะนี่ไปทางเท้งเขาเรียกกันเท้งมันก็จะ
ค่ะ
ย่นระยะเวลาย่นระยะทางไปได้นะอ่ะแต่เขาก็ต้องขอขึ้นราคานะที่โคราช
ค่ะ
พอน้ำมันแพงสินค้าก็วิ่งขึ้นอุตลุดเลยสิครับน้องอาร์ม
หมดเลยค่ะทั้งต้นหอมจากเดิมเคยขายกิโลละ80 บาทตอนนี้ก็120ถั่วฝักยาวเนี่ยเคย80 บาทปรับเป็น120เนื้อไก่น่องสะโพกจากเดิม65 บาทก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นกิโลละ95 บาทแล้วนะคะตอนนี้
เฮ้ย 65เป็น 95เลยเหรอ
แล้วอกไก่จากเดิมเนี่ยกิโลกรัมละ80เป็น110 บาทอะค่ะ
ฮะ นี่ปรับอย่างต่ำๆ
เราก็ต้อง
30-40% ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะเยอะมากเลยนะคะอย่างแม่ค้าขายปลาทูค่ะคุณสังวานนะคะก็ได้พูดถึงปลาทูที่ตนเองรับมาปรับราคาเพิ่มขึ้นเหมือนกันไปฟังเสียงกันค่ะ
ตอนนี้ก็ราคาอย่างนี้แหละค่ะ มันของมันแพง
ครับ
ขายก็ได้กำไรลดลงอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจเหมือนกันอ่ะ เพราะว่าเขามีค่าขนส่งเนาะ
อ๋อ
เพราะน้ำมันมันก็แพงอะไรมันก็แพง ถ้าจะคิดเปรียบเทียบเป็นก้อนมันก็เพิ่มขึ้นประมาณก้อนละ50กว่าบาท ก้อนหนึ่งนะ
ก้อนหนึ่งมันประมาณกี่โลครับป้า
ก้อนหนึ่งประมาณ10 กิโลตามไซส์ใหญ่ก็แพงหน่อยไซส์เล็กก็ถูกหน่อย ขายของตอนนี้มันขายไม่ดีดอก มันแบบว่าจากค่าน้ำมันมันแพงเนาะมันอะไรมันก็ขึ้นหมดแล้วตอนนี้ก็คือแค่ค่าน้ำมันนั่นแหละมันโคตรแบบแพงโคตร
อ๋อ อ๋อ
ถ้าน้ำมันลดอะไรมันก็ต้องลดอะเนาะแต่น้ำมันมันแพงจริงๆ
ก็อย่างที่บอกครับเนี่ยน้ำมันมันแพงจริงๆแล้วก็รอไปเถอะครับกระทรวงพลังงาน ขอความร่วมมือในขณะที่ขอความร่วมมือไปเขาก็รีดราคาน้ำมันขายปลีกไปเอาอันนี้ผลเหลือทนจริงๆนะ
อ้าวจริงสิใช่ค่ะ
รอคุณเจรจามาเป็นเดือน รอคุณจะอุดหนุนลงกลั่นมาเป็นเดือน
ยังไม่มีผลอะไรเลย
เจรจาไปขึ้นราคาไปเมื่อเช้าขึ้นอีก พรุ่งนี้ก็ขึ้นอีกได้ฮะ
เติมไม่ทันเลยค่ะตอนนี้
เติมไม่ทัน เข้าปั๊มจนเด็กปั๊มจำหน้าได้แต่ที่อุทัยธานีเอาละเมื่อราคาน้ำมันมันขึ้นไม่ง้อเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าก็ได้แต่ในที่นี้ไม่ใช่รถเก๋งนะ
รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ
รถจักรยานไฟฟ้าครับนี
นี่ถ้าท็อ่ปนิวเราอยู่ใกล้ๆบ้านก็จะซื้อมาขับคันหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้จากเดิมที่เขาก็ซื้อขายกันหลังโควิดราคาน้ำมันแพงร้านนี้นะคะที่จำหน่ายคึกคักน่าดูเลยค่ะที่ร้านมารวยค่ะร้านมารวยเนี่ยจำหน่ายเป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดที่อุทัยธานีแล้วนะคะก็มีให้เลือกหลายรูปแบบอย่างภาพที่เห็นเลยค่ะเจ้าของร้านคุณสุภานีบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยมาเลือกซื้อจักรยานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นยอดขายเพิ่มขึ้นคือเท่าตัวไปเลยค่ะเพราะต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าน้ำมันนะคะจักรยานไฟฟ้าแต่ละรุ่น
นะ
จะชาร์จไฟฟ้านะคะแต่ละครั้งเนี่ยไม่ถึง5 บาทไม่ถึง5 บาทนี้วิ่งระยะทาง 40-50 กิโลเมตรนะคะบางรุ่นมากกว่านั้นอีกส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนแข็งแรงก็จะใช้รุ่นคล้ายๆกับรถจักรยานยนต์ทั่วไปค่ะจะมีราคา 8,000 บาทไปถึง 15,000 บาทนะคะแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็จะเป็นแบบนี้หน่อยนะคะเป็นคนที่มีอาชีพค้าขายก็จะมาแบบนี้เลยค่ะ3
สำล้อ
ล้อค่ะ 18,000 ถึง 28,000 บาทค่ะ
ฮะ เห็นแล้วก็ดีนะ
ดีเหมือนกัน
ราคาน้ำมันแบบนี้ทำให้เราทุกคนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเอาจริงๆเด็กๆอะแต่ก่อนนะเขาเล่นอย่างนี้จำได้ไหม
ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่เลยใช่ค่ะ
ไอ้รถเสียบปลั๊กอะนะ รถเสียบปลั๊กมีบ่งมีแบตอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้ทุกคนทั่วหน้าฮะ รอเขาเจรจาต่อไปครับเจรจากันไปเรื่อยๆน้ำมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะทุกวันนี้ทั้งค่าการกลั่นและค่าการตลาดพุ่งทะลุเพดานจนตอนนี้สิ่งที่คุณกรณ์พูดไว้แล้วพวกคุณไปสวนคุณกรณ์เนี่ยเป็นจริงทุกประการแล้วนะ
ใช่เลย
นะฮะอ้าวนั่นก็คือทั้งหมดของ Top Bit Insight ประจำวันนี้แล้วกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับทาง Top News แห่งนี้วันนี้ผมและน้องอาร์มลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ